ก็ไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์ คือรายละเอียดไม่มีตอนนี้ก็คือ process เฉยๆว่ามีอะไรบ้าง โอเค
ขอแทรกเป็นการ
เอาจอไม้ไป <laughs> ไม่มีอะไรพูด ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็มีถามเรื่อง process ตอนบริหารเท่านั้นเองไม่มีอะไรก็อย่างที่เคยเล่า
ครับ เราก็ชี้แจงไป
ชี้แจงไป
ฮะ
อันนี้ที่ช้าๆเนี่ยเพราะว่า
ตามขั้นตอน
ท่านท่านพิมพ์
อ๋อฮะ
พิมพ์แล้วก็ตรวจกันแก้กัน
ฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วมีนัดหมายมาเพิ่มเติมไหมครับ
ยัง
ยัง
ครับ ก็มีเบอร์ผมแล้วท่านขอเบอร์ไว้
ครับ
วันนี้ให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจไปบ้างครับ
ก็วิธีการธรรมดาก็มีถามชื่ออะไรอะไรเงี้ย บ้านอยู่ไหนโทรศัพท์เบอร์อะไรรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผมเอง
ฮะ
แล้วเข้ามาบริหารเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรอะไรไม่มีจริง
มีมีการตรวจสอบถึงทรัพย์สินอะไรเบื้องต้นเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาไม่มีระแคะระคายบ้างเลยเหรอคะว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นในกระบวนการ
ก็จริงๆเนี่ยมันเรามีฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้ว ฝ่ายตรวจสอบก็ตรวจมาก็ไม่พบก็เลยไม่ระแคะระคาย ก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ที่ไม่พบหมายความว่าเราตั้งข้อสังเกตยังไงฮะระหว่างช่วงรอยต่อคนคนใหม่มารับตำแหน่งหรือว่ายังไงฮะอาจจะเกิดช่วงไหนเรามองยังไงนะฮะ
ไม่ก็คือไม่ไม่ระแคะระคายแค่นั้น แล้วก็รายงานการตรวจสอบก็ปกติ
เห็นว่าที่ที่ผ่านมาเคยเคยพูดคุยกับผอส่วนการคลังตรงนี้เขาเขามีเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหมฮะหรือยังไงฮะที่เรา
ไม่เคยมีไม่เคยมี ไม่เคยเห็น
ไม่เคยมีแบบนี้
อืมไม่เคยมี
สมัยที่เราดำรงเป็นตำแหน่งอธิการนี่นางสาวอมพรนี่เป็นผู้อำนวยการการคลัง
เป็นผู้อำนวยการวาระอ่าสี่ปีเขายังไม่หมดวาระ ครับ
แล้วการเบิกจ่ายแต่ละครั้งเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
อืมจำไม่ได้ฮะจำไม่ได้รายละเอียดเพราะผมออกมาปีกว่าแล้ว
การเบิกเงินออกไปเนี่ย
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้คุยรายละเอียด
ฮะ
เป็นลักษณะของวิธีการเฉย
อืม
การย้ายเงินคงคลังไปไปเพื่อฝากเพื่อเพิ่มเพิ่มกำไรนะครับคือได้ดอกเบี้ยที่สูงมานี่คือเป็นพฤติกรรมปกติของสถาบันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ๆปกติปกติตอนออกนอกระบบ
อ่าฮะ
อืม
มีให้ตัวอย่างลายเซ็นของเราหรือเปล่าครับทางตำรวจขอไปหรือเปล่าครับ อ่า
เท่าที่เราดูเอกสารเกือบทั้งหมดนะครับ
ยังไม่ได้ดู
อ่ายังไม่ได้เห็น
ยังไม่ยังไม่มี
ว่าเป็นลายเซ็นเราจริงหรือเปล่า
ยังไม่มี
เซ็นเซ็นไปเยอะไหมครับตลอดปีที่ดำรงตำแหน่งอยู่
ไม่ไม่ยืนยันเพราะว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลยก็คือ วันนี้ก็มารายละเอียดเบื้องต้นเฉยๆ
ฮะ อ่ะอ่ะอาจารย์เซ็นเซ็นเช็คไปเยอะไหมครับตอนที่ดำรงตำแหน่งอะฮะ
อืมเซ็นทุกวันแหละ
เซ็นทุกวันอืม
เพราะว่าเช็คผู้ป่วยผู้ผู้เบิกอะไรต่ออะไร
หลายร้อยใบเลยฮะ
โอ้ทุกวัน
ทุกวันเหรอ
และในส่วนของคงคลังอะครับอาจารย์พอจะจำได้ไหมครับว่าเซ็นออกไปประมาณเท่าไหร่
เฉพาะเงินคงคลังนะครับ
จำไม่ได้ต้องต้องให้ชุดปัจจุบัน
ฮะ
list มาเพราะว่า ผมออกมานานแล้วปีกว่า
ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
แต่แต่ละครั้งนี่หลักเยอะไหมครับ
โอ้ถ้าถ้าฝากก็เยอะหลักก็เป็นสิบล้านตรงนั้นนะ
อืม
ถ้าเกิดไปฝากบัญชีนะเพื่อเอาดอกเบี้ยสูงกว่า
แล้วทุกครั้งเวลาเขาเอาออกไปนี่เขาจะเอากลับเอาเอกสารกลับมาแสดงให้ดูไหมครับว่ามีการฝากจริงอะไรจริง
ยังไม่มีวันนี้ยังไม่มีรายละเอียดนี้เลย
อาจารย์ครับก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็เคยเห็นนายทรงกฎเหมือนกันนะฮะแต่รู้จักเขาในฐานะอะไรยังไง
เขาอยู่ที่แบงค์ย่อยสาขาย่อยลาดกระบัง
ครับ
ก็อยู่แบงค์สาขาย่อยผมก็ไปเบิกแบงค์ไป ไปกดเงินไปเบิกไป
ไปใช้บริการที่แบงก์ อืม
ถอนอะไรประจำก็เจอประจำเจอประจำ
อ๋อเจอเขาประจำ
ไม่
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมยังไม่เป็นยังไม่เป็นผู้บริหาร
ฮะ
เขาไม่ได้เป็นคนเข้ามายื่นข้อเสนอให้เราเพื่อย้ายเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เปล่า เปล่า
การพิจารณาเปลี่ยนธนาคารที่ฝากรับฝากเงินเนี่ยฮะ ตรงนี้ทางคณะกรรมการของสถาบันเราต้องมีส่วนร่วมด้วยฮะ ร่วมพิจารณาไหม
คณะกรรมการแบบ
ครับ
ไม่เข้าใจ
อ่า ผู้ที่ลงนามสี่คนนะฮะคือเราจะต้องรับรู้ตรงนี้ไหม
อ๋อคนลงนามต้องรับรู้
ต้องรับรู้ด้วยใช่ไหมฮะ
กังวลไหมครับเพราะว่าเงิน
อ๋อนะ
อาจารย์ครับ
เงินคงคลังที่หายไปอย่างเงี้ยเราก็เข้าข่ายที่ว่าเราอาจจะมี
เสียดายเสียดายเสียดายเงิน
แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่ตอนนั้นที่อยู่
ไม่รู้
ค่ะอาจารย์คะหลังจากนี้เอ่อทางตำรวจจะมีการนัดอาจารย์มาอีกเมื่อไหร่ไหมคะหรือว่า
ไม่ทราบเลยไม่ทราบเพราะตำรวจเขาก็ไม่ได้บอก
อาจารย์ครับ ในช่วงที่อาจารย์ดำรงตำแหน่งอธิการนะครับ คุณเอ่ออัมพรนี่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการคลังหรือยังครับในในขณะนั้นนะครับ
เป็นแล้วเป็นแล้ว ยังไม่หมดวาระ
ก็คือมีมีหน้าที่ติดขาดในช่วงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามีดาราเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ไม่ไม่ทราบ คือนอกจากสองคนนี้ไม่รู้จักใครเลย นะพอนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก